สวัสดีครับททบ 5 HD1 ครับ ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้า Thai League วันนี้เป็นเกมที่ระยองสเตเดียมครับ RayongFC เปิดบ้านเจอกับสุโขทัย FC ครับ
ทางฝั่ง RayongFC นะครับ 12 เกมที่ผ่านมานะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 10 นะครับ มีทั้งหมด 4 แต้มด้วยกัน ตอนนี้อยู่อันดับที่ 16 ของตารางนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมอย่างสุโขทัยนะครับ อยู่อันดับที่ 5 นะครับ 13 นัด ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ไป 5 มีทั้งหมด 20 แต้มนะครับ นี่ก็เป็นรายชื่อนะครับของทาง RayongFC นะครับ วันนี้ระบบการเล่นก็ 3-4-3 นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรายชื่อของสุโขทัย FC นะครับ ก็ 3-4-3 เหมือนกันนะครับ
และนี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ครับ การเขาดาวแม่จะดูฟุตบอลทุกวันนี้ครับเอาครับ ตอนนี้ให้สัญญาณเริ่มเกมครับผู้ตัดสินคุณวินัทโพพัฒน์ครับเกมเริ่มครับที่ระยองสเตเดียมครับเจ้าถิ่นระยองอยู่ในชุดเก่งเลยครับชุดสีฟ้านะครับในขณะที่ผู้มาเยือนครับสุโขทัยอยู่ในชุดสีส้มครับ อ้าวแล้วมาจังหวะนี้หลุดเข้าไปในกรอบแล้วยิงลูกนี้แม่ติดบล็อกอ้าวแล้วแม่จะซ้ำครับดานิโลโลเปสครับสุดท้ายยังเข้ามือของพีรพงษ์เรือนนินครับ
จังหวะตะลุยเข้าไปนี่บอลมันยังพันแข้งพันขานะครับจังหวะสุดท้ายของทางระยองครับดูจังหวะลุยเข้าไปในกรอบเขตโทษครับยิงจังหวะแรกนี้ไปติดแนวรับของสุโขทัยและซ้ำดาบ2ครับธีรพงษ์ยังไวครับออกมาคว้าบอลไว้ได้อีกครั้งหนึ่ง
ศิลาศรีกำปังกลับไปที่จอห์นบาโจ แล้วจอห์นบาโจเปิดเข้ามาอุ้ยแล้วชาร์จจังหวะนี้ล้มลงไปจุงเมียงโอเข้าซ้ายแล้วไหลต่อมาครับกดลูกนี้ข้ามคานครับเอกสิทธิ์เฉาบุตรครับไม่ได้ประตูขึ้นนำครับสุโขทัย
โอกาสใกล้เคียงที่สุดในเกมนี้นะครับมาแล้วนะครับของทางสุโขทัยนะครับ แบ็กซ้ายนี่เติมขึ้นมายิงครับดูจังหวะยิงแรกของคับฟ้าบุญมาตุนนะครับไปติดเกมรับของระยองแล้วจุงเมียงโอครับไหลใส่พานทองมาเลยครับแล้วโอ้โหจังหวะยิงเอกสิทธิ์ครับกะยิงเน้นๆให้เสียบใต้คานนะครับแต่ว่าบอลนี้มันไปโดนใต้ลูกเลยครับข้ามคานออกไปไกลเลยครับ
ยอดรักนาเมืองรักโอ้ลูกนี้หลอกยิงเลยโอ้โหครับจะเล่นเสาแรกครับแต่ว่าหลุดกรอบออกไปครับ
โอ้โหจังหวะนี้หลอกยิงเสาแรกเลยครับทางยอดรักครับ แต่ว่าบอลนี่มันโค้งมากไปหน่อยเลยครับดูอีกทีครับหลอกว่าจะเปิดไปให้เพื่อนที่เสาสองครับแต่เจ้าตัวนี้หลอกยิงเสาแรกเลยครับน้ำหนักนี้ได้นะครับแต่ว่าทิศทางนี้อาจจะ เฉียดไปนิดนึงเลยครับ
คืนกลับมาวสุศิวกิจเปิดเข้าไปอีกทีแล้วล้มคว่ำไปวสินเป่าจุดโทษครับโอ้โหครับเอาละครับเจ้าถิ่น RayongFC ได้จุดโทษครับในนาทีที่32ครับ เนี่ยครับคนที่ล้มไปคือณัฐวุฒิแสงสีนะครับเอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ ดานิโลโลเปสยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหระยองขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับ
โอ้โหจังหวะยิงนี่ถือว่าเฉียบขาดเลยครับวางเท้ายิงแล้วก็แปไปทางขวามือของตัวเองครับ พยายามจะพุ่งแล้วนะครับพีรพงษ์เรือนนินแต่ว่าพุ่งไปไม่ทันนะครับเพราะยิงดีเหลือเกินนะครับลูกยิงของดานิโลโลเปสครับ นี่ดูอีกทีครับแปรไปนี่ก็ถือว่าแรงเลยครับ ทิศทางก็ได้นะครับพุ่งยังไงก็ไม่ทันนะครับพีรพงศ์เป็นนาทีที่34นะครับที่ดานิโลนี่ยิงจุดโทษเข้าไปนะครับ ถือว่าน่าสนใจเลยครับระยองที่ถือว่าเกมเป็นรองนะครับตอนนี้ขึ้นนำสุโขทัยทีมเยือน1-0ครับ
ศิลาศรีกำปังเปิดลูกนี้อุ้ยแล้วมาแล้วครับจอห์นบาโจตวัดยิงลูกนี้โอ้โหครับแล้วลูกนี้บอลตุงตะข่ายไปแล้วแต่ว่าดูจากสีหน้าครับล้ำหน้าครับโอ้โหยังไม่ได้ครับจอห์นบาโจครับ
ดูอีกทีครับยืนอยู่สุดท้ายนี่โอ้โหรอบนี้นี่ ประมาณ1ช่วงตัวนะครับหลุดมาแล้วดูจังหวะยิงของแกนิ่งพอเลยครับยิงไม่ต้องแรงครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายมันล้ำหน้าไปซะก่อนเลยครับ
ให้มาลูกนี้เอกสิทธิ์เปิดมาจอห์นบาโจเก็บลงลูกนี้เอาแล้วครับคืนกลับมาครับฟ้าบุญมาตุนยิงลูกนี้แม่หลุดกรอบออกไปอีกครับ
โอ้แล้วเหมือนจะมีธงจากผู้ตัดสินนี้ขึ้นมาด้วยนะครับอาจจะเป็นจังหวะที่จอห์นบาสโจล้ำหน้าในกรอบเขตโทษอีกแล้วนะครับ ดูอีกทีครับจังหวะที่โยนเข้าไปโอ้โหรอบนี้นี่ล้ำนี่ถือว่าเยอะเลยครับเอกสิทธิ์ชาบุตรเปิดไปจังหวะสัมผัสบอลแรกนี่การจับบอลนี้ทำได้ดีเลยครับจอห์นบาสโจ ก็เป็นครึ่งแรกที่จบลงด้วยผลของทางระยองเลยครับทีมเจ้าบ้านนี้ขึ้นนำก่อน1-0นะครับก็ได้ จากจุดโทษนะครับของทางดานิโลนะครับยิงได้ในนาทีที่34นะครับ
เอาครับกลับมาติดตามเกมในครึ่งเวลาหลังครับที่ระยองสเตเดียมครับก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นด้วยครับฝั่งของผู้มาเยือนครับสุโขทัยครับก็ถอดคับฟ้าบุญมาตุนออกไปนะครับแล้วก็ส่งทางด้านของศาสนพงศ์ครับลงมาเล่นแทนครับตัวแกใหญ่นะครับอู้แล้วไหลมาทางซ้ายสวยเลยครับปล่อยข้ามเล่นยอดรักนาเมืองรักกดด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหต้องปัดออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุมของระยองครับ
นี่เกือบจะได้ประตูขึ้นนำ 2-0 นะครับดูจังหวะที่ดานิโลครับเปิดมาแล้วนี่ครับข้ามหลอกแล้วยิงด้วยซ้ายครับปลายมือเลยครับลูกเซฟของทางพีรพงศ์
เนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นแบ็คที่แม่เติมเกมบุกได้ดีครับแล้วจะชิ่งมาจังหวะนี้นุกุลกิจต้องเคลียร์อ้าวแล้วเตะไม่ดีครับอ้าวครับไปเข้าทางของเทพพิทักษ์เทพพิทักษ์ไหลกลับมาลูกนี้แล้วโอ้โหยิงลูกนี้ 2-0 ไปเลยครับแม่เป็นกัปตันทีมครับอนุชิตเงินบุคคลครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับจังหวะยิงนี่ถือว่าเฉียบขาดเลยครับตะลุยกันขึ้นมานะครับแล้วดูจังหวะจบครับเฉียบขาดเหลือเกินครับอนุชิตนะครับเงินบุคคลกัปตันทีมครับยิงประตูขึ้นนำครับให้กับทางระยอง 2-0 ครับดูจังหวะเล่นกันนะครับ แล้วจ่ายพลาดนะครับทางฝั่งของเทพิทักษ์ลุยขึ้นมานะครับเทพิทักษ์แล้วก็นี่ครับเห็นทางอนุชิตนี่ก็แปรจังหวะนี้แบบเน้นๆเลยครับ
จะล็อกเนี่ยครับจะล็อกมาเข้าซ้ายแต่ว่าบู้ดูครับพอเห็นอนุชิตมาครับแล้วมาแล้วครับพิษบู แกไถไปแล้วครับพิษบูเอาแล้วครับดวลกับนุกูลกิจพิษบูเข้าซ้ายก่อนลูกนี้แล้วโอ้โหครับยังติดเซฟของพีรพงศ์ครับยังไม่ได้ประตูที่3ครับระยอง
นี่ดูจังหวะหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับและดูจังหวะยิงครับคือนี่ถ้าไม่พุ่งปัดนะครับ มีโอกาสขึ้นนำ 3-0 อีกครั้งหนึ่งเลยครับของทางพิทบูครับ
เอกสิทธิ์ให้กับจอห์นบาโจไปแล้วครับไปถึงเส้นหลังจอห์นบาโจเปิดกลับมาแล้วลูกนี้โขกโอ้โหเรียบร้อยครับเอาแล้วครับสุโขทัยครับ ได้ประตูตีไข่แตกครับไล่มาเป็น1-2ครับในช่วงท้ายเกมครับ
นี่ดูครับจังหวะจอห์นบาสโจนะครับ ตักเข้าไปในกรอบเขตโทษครับโอ้โหแล้วโหม่งสุดยอดเลยครับทางฝั่งของมูฮัมหมัดนาเซกอและครับ
เนี่ยครับคือเหมือนจะย้อนนิดๆด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี่แม่เยี่ยวตัวมงทำได้ดีมากครับจังหวะนี้ครับ
คือต้องชมนะครับทั้งคนเปิดแล้วก็คนที่ถอยมาโหม่งนะครับโหม่งไม่ง่ายเลยครับ แต่ว่าทางมูฮัมหมัดนาเซกอและนี่ทำได้ครับ
เอาละครับยังไม่จบครับที่ระยองสเตเดียมครับโอ้โหครับเอาละครับจะมีอะไรท้ายเกมหรือเปล่าครับตอนนี้นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาแล้วครับดูครับบรรยากาศครับแฟนบอลชาวระยองครับเอาครับและผู้ตัดสินนะครับคุณวินัทโพพัฒน์ครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นเจ้าถิ่น RayongFC นะครับเปิดบ้านเอาชนะสุโขทัย FC ไป2-1ครับ
ครับ2ประตูนี้วันนี้ทางฝั่งระยองขึ้นนำก่อนนะครับจากดานิโลโลเปสคนนี้เลยครับยิงจุดโทษขึ้นนำนาทีที่34นะครับประตู 2-0 ครับได้จากอนุชิตเงินบุคคลนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายเกมครับทางสุโขทัยมาได้ประตูตามตีไข่แตกครับจากตัวสำรองที่ลงมาครับมูฮัมหมัดนาเซกอแลครับตามตีเสมอได้ 1-2 ครับ
เอาครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับคุณพุทธิชัยกุลประสูติผมเจษฎาศรีวิเศษและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ